สวัสดีสมาชิก YouTube ช่องเพจหางานนะครับ วันนี้มีประกาศ จากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแหลมฉบังครับ ฉบับที่ 4 2000/2563 เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการหางาน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่พี่น้องที่อยู่แหลมฉบัง อยู่ศรีราชา อยู่เครือสหพัฒน์อยู่ปิ่นทองนะครับ หรืออยู่ตำบลบึงนะฮะอยู่วรกิจก็ควรจะรู้เรื่องนี้เพราะว่า เดี๋ยวคุณไม่มีน้ำใช้นะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับงานนะ โอเคละไปต่อกันตรงนี้ฮะ ด้วยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแหลมฉบัง ได้รับผลกระทบจากเหตุภัยแล้งครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำดิบที่นำมาผลิตน้ำประปา ไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้น้ำครับ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแหลมฉบัง มีความจำเป็นต้อง เปิดจ่ายน้ำประปาเป็นเวลา วันเว้นวัน เพื่อให้สามารถบริหารจัดการน้ำดิบคงเหลือให้เพียงพอต่อการผลิตน้ำประปา และยืดเวลาการจ่ายน้ำประปาให้ยาวนานที่สุด โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. จ่ายน้ำประปาในวันคี่ตั้งแต่เวลาตี 5ถึงตี 5ของวันถัดไปในบริเวณต่อไปนี้ครับ หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 12 ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 9 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี หมู่ที่ 5 ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ชุมชนบ้านบ่อยางและรอบๆชุมชน 2. จ่ายน้ำประปาในวันคู่ตั้งแต่ตี 5ถึงตี 5ของวันถัดไป ในบริเวณดังต่อไปนี้ หมู่ที่ 9 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ชุมชนวัดบ่อหิน หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 5 ตำบลหนองขาม บริเวณวัดหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป จึงขอความร่วมมือผู้ใช้น้ำประปาอย่างประหยัด รู้คุณค่าเผื่อแผ่ เข้าใจและแบ่งปัน และโปรดสำรองน้ำประปาไว้ให้เพียงพอ 200 ลิตรต่อคนต่อวัน จนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะสิ้นสุดลง การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแหลมฉบัง จะประชาสัมพันธ์รายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง และขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ลงประกาศณวันที่ 29 เมษายน 2563 จากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแหลมฉบัง หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับน้ำประปาสอบถามที่หมายเลข 038 350 447 ถึง 8 และ 091 721 8440 และ 091 871 4425 นี่คือประกาศนะครับ คนที่ใช้น้ำก็อย่าลืมสำรองน้ำและนับวันคู่วันคี่นะครับ เช่นวันที่ 1 ก็คือวันคี่ วันที่ 2 คือวันคู่ วันที่ 3 คือวันคี่ วันที่ 4 คือวันคู่ โอเค คุณต้องสำรองและเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ สวัสดีครับ